สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เปิดจดหมายลับแอสตร้าเซเนกาอ้างสาธารณสุขไทยแจ้งช้าที่สุดในอาเซียนต้องการแค่ 3 ล้านโดสต่อเดือนเปิดหนังสือลับแอสตร้าเซเนกาถึงอนุทินระบุเบื้องหลังไทยเคยเจรจาเมื่อ 7 กันยายน 63 บอกต้องการวัคซีนแค่ 3 ล้านโดสต่อเดือนต้องส่งส่วนแบ่งวัคซีน 2 ใน 3 ให้ประเทศอื่นๆในอาเซียนเผยเจรจาช้ากว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนเพิ่งเริ่มมกราคมถึงพฤษภาคม 64 ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแจ้งทำหนังสือตอบกลับทันทีขอเพิ่มเป็น 10 ล้านโดสกรณีสั่งจองช้าพฤษภาคม 64 เข้าใจว่าอาจจะเป็นลักษณะไปลงนามเป็นทางการแต่ขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง สำนักข่าวอิสรารายงานว่าได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากนายแพทย์ระดับสูงรายหนึ่งเกี่ยวกับปัญหาการสั่งจองวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาของประเทศไทยเป็นหนังสือลับลงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 ที่นายจอร์จ ฮับเบนรองประธานฝ่ายกิจการองค์กรทั่วโลกของบริษัทแอสตราเซเนกาที่ส่งให้กับนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและมีการส่งต่อหนังสือดังกล่าวไปให้กับนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงว่าแจ้งขอรับวัคซีนโควิดแอสตราเซเนกาในช่วงแรกเพียงแค่ 3 ล้านโดสต่อเดือนและเป็นการแจ้งช้าที่สุดในอาเซียนโดยเนื้อหาในหนังสือมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ผมเขียนหนังสือฉบับนี้มาเพื่อแสดงความขอบคุณต่อการสนับสนุนของคุณและคำแนะนำของคุณในการสร้างความมั่นใจในการเข้าถึงวัคซีนของแอสตราเซเนกาอย่างเท่าเทียม ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะรายงานความคืบหน้าครั้งใหญ่เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ร่วมกันเมื่อเราได้ลงนามในหนังสือเจตนารมณ์หรือ LOI ร่วมกับพันธมิตรของเราหรือบริษัท SCG และบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เอาไว้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2563 1. เพื่อการสร้างการเข้าถึงวัคซีนในวงกว้างเสมอภาคในระดับนานาชาติเราได้ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งกำลังการผลิตของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เพื่อให้รองรับกับการผลิตวัคซีนที่ก้าวหน้าและได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทยหรืออย.
2. เพื่อการปกป้องคุ้มครองระบบสาธารณสุขของประเทศไทย เราได้บรรลุข้อตกลงการใช้วัคซีนของไทย โดยไม่มีผลประโยชน์เข้ามาแอบแฝงในช่วงเวลาที่เกิดการระบาดขึ้น และจะเริ่มมีการส่งมอบวัคซีนครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ โดยการฉีดวัคซีนในขณะนี้นั้น มีการเร่งด่วนอย่างมีนัยสำคัญ โดยการส่งมอบวัคซีนที่ผลิตในประเทศไทย ผมหวังว่าคุณจะตกลงการเปิดสายการผลิตในช่วงวันที่ 2 มิถุนายน และการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาครั้งแรกที่ผลิตจากโรงงานในประเทศไทยจะเริ่มต้นหลังจากนั้น ซึ่งจะกลายเป็นสิ่งที่สำคัญนั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าหากไม่มีความยินยอมและความเป็นผู้นำเริ่มต้นจากทางฝ่ายของคุณซึ่งในช่วงเวลาที่วัคซีนจำนวนหลายล้านโดสจะไปสู่ประชาชนทั่วประเทศไทย เราได้มีการเร่งการเตรียมการเพื่อส่งออกทรัพยากรวัคซีนไปให้กับหลายประเทศทั่วภูมิภาค รัฐบาลของประเทศเหล่านี้นั้นได้ใช้ความอดทนเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะที่รัฐบาลเหล่านี้ต่างก็เป็นผู้ที่ร่วมกับเราในหนังสือแสดงเจตนารมณ์เพื่อที่จะดำเนินการจัดตั้งห่วงโซ่การผลิตวัคซีนเช่นกันแต่ทั้งนี้ก็เข้าใจได้ว่ารัฐบาลเหล่านี้มีความกังวลใจเกี่ยวกับการเริ่มต้นของการส่งมอบวัคซีน โดยสรุปแล้วทางแอสตราเซเนกานั้นมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะมีส่วนในทรัพยากรวัคซีนจำนวน 1 ใน 3 ของประเทศไทย หรือก็คือจากวัคซีนจำนวนทั้งสิ้น 3 ล้านโดสที่ผลิตในประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขจะได้รับวัคซีนจำนวน 1 ล้านโดส และในอีก2ส่วนที่ว่ามานั้นจะเป็นการแจกวัคซีนไปให้กับประชาชนในประเทศอื่นๆ ซึ่งการจัดสรรนี้เป็นความมุ่งมั่นร่วมกันของเราในการเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียมกัน และยึดโยงกับส่วนแบ่งของประเทศไทยที่จะมีส่วนแบ่งของวัคซีนจำนวนทั้งสิ้น 61 ล้านโดส จากยอดการผลิตในสัญญารวมทั้งสิ้น 175 ล้านโดสโดยรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการจัดซื้อที่จะได้รับอานิสงส์ของห่วงโซ่อุปทานนี้นั้น มีการระบุไว้เพิ่มเติมแล้วในด้านหลังของเอกสาร ซึ่งจากการคาดการณ์ของเราเกี่ยวกับการจัดส่งวัคซีนรายเดือน ในขณะที่สายการผลิตนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่ เราเชื่อมั่นว่าในแต่ละเดือนด้วยการผลิตวัคซีนอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขจะได้รับวัคซีนประมาณทั้งสิ้น 5-6 ล้านโดสต่อเดือน ขึ้นอยู่กับการผลิตผลของสารที่จะใช้ในการผลิตวัคซีนผมหวังว่าคุณจะมีความพอใจที่จำนวนเกือบทั้งสิ้น2เท่าของปริมาณวัคซีนที่เราได้กล่าวถึงเมื่อการประชุมในวันที่ 7 กันยายน 2563 ซึ่งสาระการหารือในวันนั้น ทีมงานของคุณได้มีการประมาณการว่าระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนั้น มีความต้องการวัคซีนประมาณ 3 ล้านโดสต่อเดือน โดยในช่วงเวลานั้นเราได้อธิบายถึงรายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับโอกาสที่รัฐบาลของไทยจะสามารถจัดซื้อวัคซีนได้เพิ่มเติมอีก โดยราคาที่ไม่แสวงหาผลกำไรจากโครงการของโคแว็กซ์ซึ่งสามารถใช้ผนวกกับการทำข้อตกลงจัดซื้อวัคซีนโดยตรงที่จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการแจกจ่ายวัคซีนของบริษัทแอสตร้าเซเนกาได้และเนื่องจากการทำงานที่จะเกิดขึ้นร่วมกันกับคุณและทีมงานบริหารของคุณ ผมได้มีการสั่งการให้ทีมของผมเตรียมตัวที่จะตรวจสอบภาพรวมการจัดส่งวัคซีนเป็นรายเดือน และเตรียมที่จะจัดสรรวัคซีนเพื่อที่จะใช้ทั้งในประเทศและเพื่อที่จะส่งออก โดยข้อมูลการตรวจสอบชุดแรกนั้นจะครอบคลุมรายละเอียดในช่วงเดือนมิถุนายน และจะมีการส่งมอบข้อมูลชุดต่อไปในช่วงต้นเดือนหน้า ขอขอบคุณอีกครั้งในการสนับสนุนของคุณและความมุ่งมั่นของคุณ ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการทำงานร่วมกันเราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพและความเจริญให้กับประชาชนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ซึ่งถ้าหากคุณมีความสงสัยเพิ่มเติมได้โปรดอย่าลังเลที่จะติดต่อตัวผมหรือว่าทีมงานของผม สำนักข่าวอิสรารายงานเพิ่มเติมว่าในหนังสือนายจอร์จ ฮับเปนรองประธานฝ่ายกิจการองค์กรทั่วโลกของบริษัทแอสตราเซเนกาที่ส่งมานั้นยังได้มีการเปิดเผยตารางคำสั่งจัดส่งวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาให้กับประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไต้หวันกับประเทศมาลดีฟด้วยโดยในส่วนประเทศไทยนั้นมีการกำหนดการจำนวน2ครั้งคือเดือนมกราคม 2564 และเดือนพฤษภาคม 2564 โดยคิดเป็นจำนวนวัคซีนตามสัญญาอยู่ที่ 26 ล้านโดสและ 35 ล้านโดสตามลำดับหรือคิดเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้น 61 ล้านโดสในขณะที่ประเทศอื่นๆนั้นมีการดำเนินการล่วงหน้าก่อนประเทศไทยโดยเริ่มกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงมกราคม 2564 ด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์สำนักข่าวอิสรา ยอมรับว่าบริษัทแอสตราเซเนกาได้ทำหนังสือมาถึงตนในช่วงเวลาดังกล่าวจริง ซึ่งตนก็ได้ตอบกลับจดหมายไปทันที ยืนยันว่าประเทศไทยกำลังประสบปัญหาผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 รายวันที่พุ่งสูงมาก ต้องการวัคซีนจำนวนมากขึ้น เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์การระบาด และเพื่อจะนำไปใช้รองรับกับเป้าหมายใหม่ในเรื่องการฉีดวัคซีนระดับชาติ ซึ่งนายกรัฐมนตรีของไทยได้มีความมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะจัดหาวัคซีนให้ได้อย่างน้อย 10 ล้านโดสต่อเดือน เพื่อที่จะฉีดให้กับกลุ่มประชาชนคนไทย และคาดหวังว่าจะได้รับวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกามากกว่า 1 ใน 3 ของที่ตกลงไว้ หรือจะได้วัคซีนจำนวนอย่างน้อย 10 ล้านโดสต่อเดือน เอาเข้ามาใช้ในประเทศไทย นายอนุทินกล่าวอีกว่าการสั่งจองวัคซีนเท่าที่จำได้ สั่งจองไปตั้งแต่ปลายปี 2563 ซึ่งช่วงนั้นสถานการณ์โควิดยังไม่ได้ระบาดรุนแรง เหมือนในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนอีก 35 ล้านโดส ได้สั่งจองไปตั้งแต่ช่วงต้นปี 2564 นี้ แต่ตามตารางที่อ้างว่าสั่งจองในเดือนพฤษภาคม 2564 เข้าใจว่าอาจเป็นลักษณะไปลงนามเป็นทางการ ซึ่งคงจะต้องไปตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งก่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ